รีวิวค่าพลัง Rosicky มาพร้อมกับสกิลอย่าง Phenomenal Pass นะครับถ้าเวลารวม booster อยู่ที่ ร้อยสาม แต่ว่าเราทำตาม ร้อยสี่ ได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับการส่งสั้นน่าสนได้นะ เปิดบอลไม่ เก้าสิบ นะค่าพลังส่วนอื่นๆ ก็อยู่ระดับประมาณ แปดสิบ กว่าๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนี่ผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะ overall ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับก็เอ่อร่างใหม่ทำเกมรุกดีกว่า จบสกอร์คมกว่าค่อนข้างมากนะครับเนี่ยสภาพร่างกายก็ดีกว่านะภาพรวมแล้วผมว่าก็ชัดๆแหละว่าร่างใหม่ยังไงก็ดีกว่าแน่นอนต่อมาเนี่ยผมขอเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมแพ็คอย่างมิเชลพาตินี่นะครับโอ้โหเรียกว่า แทบไม่ต้องเปรียบเทียบนะครับค่าพลังครึ่งบนเนี่ยก็เรียบร้อยนะพาตินี่กินขาดโอ้โหค่าพลังครึ่งล่างสภาพร่างกายก็กินขาดนะครับคือไม่ต้องเปรียบเทียบก็รู้ผลแล้วเพื่อนๆเอ้ย อ้าวเราลองมาปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Rosicky ให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป ร้อยสี่ นะ คือเขา ร้อยสี่ อ่ะค่อนข้างง่ายนะ จะ boost เป็นสายแบบเออเลี้ยงบอลก็ได้นะ ball carrying อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้กับพวก boost คง boost โค้ชเข้าช่วยเนาะ แต่ว่า booster สายหนึ่งนะที่ผมเชียร์แล้วว่าเอ้ยถ้าเกิด boost ได้เลยก็คือสวยเลยอ่ะคือ boost passing นะ เพราะว่า boost passing เนี่ยมันจะปรับนะการเปิดบอลอะเออที่ผมบอกอ่ะมันกลายเป็น เก้าสิบ เรียบร้อย แต่ว่า boost ยอดนิยมที่คนใช้กันอ่ะก็จะเป็น boost striker นะจริงๆแล้ว Rosicky boost ง่ายนะถ้ายิ่งใช้ boost โค้ชด้วยก็คือแบบ ร้อยสี่ สบายๆเลย โอเค ถ้าเกิดเราเป็น way แบบ boost striker นะครับทำให้สวยขึ้นได้นะ โดยลด dribbling ออกไปก่อนเลยนะ แล้วก็เออลด dribbling ลงเหลือ สิบ นะครับ แล้วก็ low body ผมจะลดลงเหลือ เจ็ด นะ ผมจะเพิ่ม passing เป็น สิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม dexterity เป็น สิบ ด้วยนะโหแบบนี้เป็นไงทำเกมรุก speed ต้น balance เนี่ยแต่หลัก เก้าสิบ ทั้งหมดนะ สวยไหมสวยขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับเป็นระดับแบบโหดจัดเป็นเมตรง meta นะ ก็ถ้าเทียบกับพาตินี่ก็คือแบบยังสู้พาตินี่ไม่ได้อะในส่วนของสกิลอะเฮ้ยผมว่าสกิลตั้งต้นมา ดีนะดูดิสกิลเลี้ยงมี sole control Marseille turn double touch นะสกิลยิงก็มีสกิลจ่ายก็มีนะคือ Rosicky สกิลอะสวยเลยนะผมว่าสกิลนี่คือแบบอยากจะได้เลย อยากจะเอาสกิลเนี้ยให้กับมิเชลพาตินี่เลยอะสำหรับภาพรวมของ Rosicky นะค่าพลังจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบว่าใครที่แบบเออมี epic เยอะๆตำนานเยอะๆ อาจจะรู้สึกว่าเขา drop นะก็ในแพ็คก็จะเป็นค่อนข้างไม้ประดับหน่อยนะถ้าเทียบกับระดับโน้ตหนึ่งอ่ะโหแล้วเข้ามาพร้อมกับโน้ตหนึ่งอย่างพาตินี่ด้วยอะ Rosicky ก็เลยอาจจะมองมองไว้นิดนึงนะถ้าเปิดได้ผมก็คิดว่าอาจจะยังแบบไม่ค่อยได้สุดได้เซิงได้ใช้สักเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นแฟนนอนอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้เล่นนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเล่นตามปกติเลยอะนะอย่างผมก็คงได้มาก็คงแบบไม่ได้ใช้อะนะฮะ